พิธีแสดงมุทิตาพระสังฆาธิการที่ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์และเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ ศาลาการประเรียนวัดสะชัย บ้านนาคู ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จัดแสดงมุทิตาสักการะพระครูสัญญาบัตรที่พระราชทานตั้งสมณศักดิ์และเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการในเขตอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จำนวน หก รูป โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระมงคลปริยัติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ในเขตอำเภอน้ำพอง นายกรชวานวิทย์ ชัยพีรวัฒน์ นายอำเภอน้ำพอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ไวยาวัจกร ศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีและร่วมมุทิตาสักการะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที นายกรชวานวิทย์ ชัยพีรวัฒน์ นายอำเภอน้ำพอง จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล จากนั้นอ่านพระบรมราชโองการ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พระครูสถิตสารโสภิต เลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอก
รับการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อน พระครูสถิตสารโสภิต ชาลี วัดสามัคคีวิทยาราม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ตำแหน่งพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นโท เป็นชั้นเอก
พระครูสันติชินวงศ์ เลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท
จึงให้เลื่อน พระครูสันติชินวงศ์ ลิม วัดศรีมงคล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ตำแหน่งพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นตรี เป็นชั้นโท
พระครูสุนทรวีรากร เลื่อนเป็นพระครูสัญญบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นโท
จึงให้เลื่อนพระครูสุนทรวีรากร ชาก้า วัดโพสี อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ตำแหน่งพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นตรี เป็นชั้นโท
พระครูปลัดปัญญาสิริปัญโย เป็นพระครูสัญญบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นเอก ที่พระครูสุตตะวชิรานุกูล
ให้พระครูปลัดปัญญาสามประโยค วัดหนองกุง จังหวัดขอนแก่น เป็นพระครู สุตตะวชิรานุกูล
เจ้าอธิการสุรวิทย์ สุนทโร เป็นพระครูสัญญบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นโท ที่พระครูสุนทรศรีลานุวัตร
ให้เจ้าอธิการสุรวิทย์ วัดศรีราขันธ์ จังหวัดขอนแก่น เป็นพระครูสุนทรลีลานุวัฒน์
พระอธิการจรัสหิตจิตโต เป็นพระครูสัญญบัตร เจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ที่พระครูวรจิตตาภิวัฒน์
ให้พระอธิการจรัสวัดอุปดิษฐ์ธงชัย จังหวัดขอนแก่น เป็นพระครูวรกิจจานิวัฒน์
ในการนี้พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น มอบคำสั่งแต่งตั้งผู้รักษาการ แทนเจ้าคณะตำบลทรายมูลเขตหนึ่ง แก่พระครูปริยัติบุรพศาสตร์ เจ้าอาวาสวัดบัวรพา และมอบตราตั้งพัดยศ ฐานานุกรม ในพระเทพวิสุทธิคุณ ที่พระครูปลัด แก่พระอธิการสมยศ ฐานากโร เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้เมตตาแสดงมุทิตา และกล่าวสัมโมทนียกถา
แต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตร และเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ ขอเจริญพรท่านนายอำเภอน้ำพอง บรรดาญาติโยม แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ซึ่งในวันนี้ ในเขตปกครองคณะสงฆ์ ภาคเก้า ภาคสิบเอ็ดภาคสิบสอง ได้มีโอกาส ได้ทำพิธี พระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ โดยที่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก รับพระบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราช มา เป็นตัวแทน ประธานวัดสัญญาบัตรพัดยศ หลวงพ่อก็มีโอกาสไปต้อนรับ ออกจากวัดตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกา รอรับเจ้าพระคุณสมเด็จให้มา ซึ่ง พระสังฆาธิการที่ได้ รับสัญญาบัตรพัดยศ ทั้งตั้งใหม่ และเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ
ประธานและแขกผู้มีเกียรติ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำ รับพร จากนั้นศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมมุทิตาสักการะเป็นอันเสร็จพิธี